สวัสดีครับ จากบริษัท Sahaphan Digital Scale นะครับผม วันนี้เราจะมาแนะนำในส่วนของฟังก์ชันของเครื่องชั่งกันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้เราจะมาแนะนำในส่วนของอฟังก์ชันของเครื่องนับจำนวนยี่ห้อ JADEVER รุ่น JCL-II นะครับผม วันนี้เราจะมาสาธิตในส่วนของฟังก์ชัน High Low ของตัวเครื่องนะครับผมสำหรับฟังก์ชันนี้ก็จะเหมาะในการที่จะตรวจสอบชิ้นงานนะครับผมที่เราทำการชั่งว่ามากหรือน้อยนะครับ โดยจะมีเสียงร้องเตือนในกรณีที่ว่าเราตั้งค่า High แล้วชั่งในส่วนของจำนวนชิ้นมากกว่าตัวเครื่องก็จะร้องเตือนขึ้นมานะครับผม เรามาสาธิตในส่วนของฟังก์ชัน การตั้งค่าฟังก์ชัน High เลยนะครับผม อันดับแรกนะครับผมเราตั้งค่า High โดยการกด M บวกค้างนะครับผม ก็จะขึ้นให้เราตั้งค่า จำนวนชิ้นงานที่เรา จะตั้งค่าไว้ ที่ High นะครับผม กดปุ่มแท้กับ เอ็ม อาร์ เลื่อนหลักได้นะครับผม เราตั้งไว้สัก ยี่สิบ ยี่สิบห้าก็ได้ครับผม สักยี่สิบห้านะครับผมแล้วกด J หนึ่งครั้งนะครับผมเพื่อเปิดหรือปิดฟังก์ชันนะครับผม พอเราเปิดฟังก์ชันเสร็จแล้วก็กด M บวกหรือว่า zero E S C นะครับผมเพื่อบันทึกแล้วก็เริ่มการใช้งานได้เลยนะครับผม ก่อนอื่นนะครับเรา sample ตัวอย่างก่อนนะครับผม ตัวนี้ก็คือ สิบ ชิ้นนะครับผมแล้วก็กดปุ่ม เอส เอ็ม พี แอล หนึ่งครั้งนะครับผม เราตั้งชิ้นงานไว้ที่ ยี่สิบห้า นะครับผม นะครับผมตัวนี้ถ้า ต่ำกว่า ยี่สิบห้า มันก็จะขึ้น ไฟโลนะครับผม ครับแล้วถ้าชิ้นงานเกินกว่า จำนวน ยี่สิบห้า จะต้องไว้ก็จะมีเสียงร้องเตือนนะครับผม ซึ่งสามารถในส่วนของการตรวจสอบชิ้นงานที่เราแพ็คใส่ถุงนะครับผมว่า เกินกว่าที่เราต้องการหรือเปล่าครับผมตัวนี้ชิ้นงานตัวนี้ตรงนะครับผมจำนวน ยี่สิบห้า ชิ้นพอดีก็จะไฟก็จะขึ้นในส่วนของปุ่มโอเคนะครับผมแต่ในส่วนของการร้องเตือนเราสามารถ ตั้งค่าได้นะครับว่าจะให้ร้องเตือนที่ High OK หรือว่า Low นะครับผมถึงเราสามารถเข้าไปเซตค่าได้นะครับผม สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมไปที่บริษัท Sahaphan Digital Scale นะครับขอบคุณครับ